เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยืดตัวขึ้น สูดลมเข้า เขม่าท้องไว้ ปล่อยลม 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 ยืดตัวขึ้น สูดลมเข้า สูด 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 กลั้นไว้ ปล่อย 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 ทำอย่างนี้นะคะ สูดเข้าปล่อยออก สูดเข้าปล่อยออก ให้ ร่างกายรับออกซิเจน รับธาตุลมที่บริสุทธิ์ โดยเฉพาะลมที่อยู่ใต้ต้นไม้ช่วงกลางวัน อันนี้ลมบริสุทธิ์เป็นออกซิเจนเต็มร้อยเลยนะคะ ต้นไม้ทุกชนิดจะคายออกซิเจนช่วงกลางวัน แล้วจะดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ช่วงกลางวันไปทำ ปฏิกิริยาปรุงอาหารนะคะ ที่ใบไม้ทุกชนิดเลย นะ จะรับทั้งแสงแดดแล้วก็จะรับทั้งอากาศค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์นะ เข้าไปปรุงอาหาร ที่ใบ จากนั้นก็ส่งไปเลี้ยงตามลำต้น อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของต้นไม้ใบไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับที่นี่ ค่ะปัจจุบันนี้ลูกรู้สึกตัวและยัง รู้สึกกาย รู้สึกลม รู้สึกตัว ในปัจจุบันขณะ อดีตผ่านไปแล้ว เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ อะไรเกิดขึ้นมันก็ดับไปแล้ว นะ อนาคตอะไรก็ไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราไม่สามารถจะพยากรณ์ได้ เพราะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันก็จะเกิดขึ้นตามเหตุและปัจจัย นะ ขณะนี้เราอยู่กับปัจจุบันคืออยู่กับลมหายใจ สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออก สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออก ขมแมวท้อง ตัวตึงตัวเกร็ง นะ ให้ร่างกายทุกส่วนเกิดความตื่นตัว ตื่นตัวนะ พอมันตื่นตัวแล้วเนี่ย มันจะไม่ เศร้าสร้อยเหงาหงอย ไม่หงุดหงิดงุ่นง่าน มันจะตื่นตัว มันจะรับรู้รับทราบทุกสลายตนะภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้งหมดทั้งมวลจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มากระทบ นะ สลายตนะภายนอกคือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ ทุกอย่างทุก มโนทวารจะเรียงอันไหนก่อนอันไหนหลังก็ไม่เป็นไร รูปก็จะมากระทบตา นะ รสก็จะมากระทบลิ้น ลิ้นเราเนี่ย รสเผ็ดหวานเปรี้ยวมันเค็มอะไรกันแล้วแต่ รสจืดรสเค็ม นะ หูก็จะเป็นโสตวิญญาณเข้ามากระทบ จมูกก็จะเป็นฆานวิญญาณเข้ามากระทบ นะ ร่างกายก็จะเป็นสัมผัสนะคะสัมผัสของความร้อนความเย็นของลมของ นะอากาศอะไรต่างๆภายนอกรอบกายเรา จิตใจก็จะเป็น เวทนาความรู้สึกอะไรเข้ามากระทบนะคะจิตใจจะเกิดโสมนัสโทมนัส เกิดความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ ตรงนี้แหละที่พระพุทธองค์ให้เรามาสังเกตสำรวจ ไม่ให้มันเกิดความพอใจและไม่พอใจนี่แหละด้วยการเจริญอานาปานสติ พอเรามาสนใจจิตสนใจกายสนใจ ทุกส่วนของร่างกายทุกอนูนะคะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ จะเรียงอันไหนก่อนก็ไม่ผิดอะไรนะคะ นะ รูปภาพภายนอกมากระทบที่ตา เสียงภายนอกมากระทบที่หู นะกลิ่นภายนอกมากระทบที่จมูก นะ อากาศภายนอกมากระทบที่ผิวหนังเป็นสัมผัสทั้งภายในทั้งข้างนอกเป็นสัมผัส นะคะตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ ใจก็เป็นมโนทวารวิญญาณมโนวิญญาณ มโนวิญญาณเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาจะหลับจะตื่นอะไรมโนวิญญาณทำงานตลอดเวลา เป็นสังขารปรุงแต่งไปทุกอย่างเลย ทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรมโนทวารทำงานอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นมโนทวารใน ขันธ์ห้าที่ยังไม่ได้ฝึกได้หัด แต่ถ้าเป็นมโนทวารหรือว่าขันธ์ห้าที่ฝึกหัดดีแล้วสลบดับนิโรธแล้วกลับมาในขันธ์ห้าใหม่แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนคนเลยทีนี้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของขันธ์ห้าที่ฝึกหัดขัดเกลาแล้ว ที่เกิดนิโรธแล้วกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันอันนั้นจะมีคุณภาพมากมาย จะได้ประโยชน์มากมาย ทำงานทุกอย่างจะมีประสิทธิภาพ นะทั้งร่างกายและจิตใจจะทุ่มเท ให้อย่างมีสติปัญญานะคะจะทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกันประโยชน์ตนนี้เราทำสำเร็จแล้ว นะเกิดจิตอิสระจิตนิพพานจิตสุญญตาแล้ว แล้วก็มาทำประโยชน์ท่านประโยชน์ท่านคือทิศทั้งหก ของสังคมบ้าง นะคะของทั่ว โลกเลยทั่วจักรวาลเลยนี่แหละทำอะไรก็ได้เป็นประโยชน์ ง่ายๆอย่างเช่น แม่อยู่ตรงนี้น่ะ แม่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆรดน้ำต้นไม้ทุกวัน ไม่ได้คิดว่าเป็นของเราด้วยนะ แม่คืนความเย็นให้โลกนะ รดเพื่อให้ต้นไม้มันผลิดอกออกใบเพื่อให้ความชุ่มเย็นแก่คนที่อยู่ใกล้ ให้อากาศดีๆแก่เรานี่แหละมันได้ประโยชน์มาหาเราเลยนะ จะเป็นต้นไม้ที่แม่ปลูกเองหรือที่วัดปลูกเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้วัดปลูกไว้ แต่ตรงนี้แม่ปลูกเองใกล้ๆนี่ แม่รดน้ำทุกต้นทุกชนิดเลยจะเป็นต้นใหญ่ต้นเล็ก ไม่ได้คิดว่าเป็นของเราของเขาด้วยนะ คิดว่ารดแล้วต้นไม้มันได้น้ำแล้วมันสดชื่นมันสีเขียวอันนี้นะ นี่เขาเรียกว่าผู้ที่มี ไม่ได้เจาะจงอะไรเลยไม่มีของเรา ในเมื่อเราไม่มีตัวตนแล้วมันก็ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย แม้แต่ร่างกายเราเนี่ยมันจะหมดลมเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้ นี่แหละแม่ถึงให้เรามีสติอยู่ตลอดเวลาสติสัมปชัญญะนี่แหละสติอย่างเดียวยังไม่ได้ยังใช้ไม่ได้ ต้องมีสัมปชัญญะคือรู้สึกตัวนี้ด้วยสติมันรู้สึกกายรู้สึกที่รู้สึกที่ใจ สติรู้ที่ใจนะระลึกได้ใจระลึกโน่นระนึกอะไรผุดขึ้นมาก็รู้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 นี่เขาเรียกว่าสติ ที่รู้นี่แหละ อะไรมากระทบก็รู้ รูปรสกลิ่นเสียงมากระทบก็รู้รู้ทันทีรู้ไวด้วยดับไวด้วย ไม่ปรุงแต่งด้วย นะ ต้องมีสติที่ใจแล้วก็ มี สัมปชัญญะที่กายคำว่ารู้นี่จะไปรู้ในเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกวิญทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันจะรู้รับรู้รับทราบตลอดเวลา แล้วถ้าจะมีคุณภาพต้องอุเบกขาวางเฉย รู้ดีก็อุเบกขา รู้ชั่วก็อุเบกขา นะคนที่ฝึกจิตดีแล้วย่อมรู้ดีรู้ชั่วเพราะว่าอุเบกขาได้ทุกเรื่อง จะแยกแยะดีชั่วคือผู้ที่ฝึกดีแล้วจะรู้เขารู้เราก็คือผู้ที่ฝึกดีแล้วผู้ที่บรรลุธรรมแล้วนี่แหละ จะไม่ไปประเมินข้างนอกก็คือผู้ที่ฝึกจิตดีแล้วไม่เป็นปุถุชนนะคะเข้าสู่กระแสอริยชนนี่นะเป็นลักษณะอย่างนี้ จิตมันทำงานนะคะ แม่ก็ได้พูดเรื่องจิตทำงานอย่างไรให้ลูกไปแล้วนะ วันนี้เราก็มาดูว่าการทำงานของขันธ์ห้าทั้งหมดทั้งมวลในปัจจุบันขณะเนี่ยมันเป็นอย่างไร ผู้ที่เข้าสู่กระแสอริยะแล้วนะก็จะเป็นระดับ1 2 3 4อะไรก็แล้วแต่ระดับไหนก็ได้ จิตมันจะรู้แยกแยะดีชั่วรู้ดีรู้ชั่ว นะ แยกแยะได้อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูด อันไหนควรคิดอันไหนไม่ควรคิดมันจะรู้หมดเลยนะ มันจะรู้ทันขันธ์ห้าทั้งหมดเลยมันจะไม่ถูกขันธ์ห้าชักไปนะคะดึงลงต่ำอีกแล้วนะจิตผู้ที่ฝึกดีแล้วย่อมนำความสงบสุขมาให้ มันจะไม่มีปัญหาต่อกลุ่มคนบุคคลเหตุการณ์สถานการณ์ ไม่มีปัญหาในระดับครอบครัว ในระดับหมู่บ้านในระดับตำบลอำเภอจังหวัดและประเทศ นะขยายเป็นวงกว้างไปทั่ว โลกทั่วจักรวาล โลกอีก4ใบก็จะได้รับพลังบวกพลังที่เป็นกุศล จากจิตใจผู้ที่ฝึกหัดขัดเกลาดีแล้วนี่นะ พลังจิตนี่กว้างขวางไม่มีประมาณ เราอยู่ตรงโลกชมพูทวีปเนี่ยแผ่เมตตาไปทั่วจักรวาลเนี่ยจิตใจส่งไปทั้งหมดทั้งมวลทั่วจักรวาล ผู้ที่อยู่ในโลกอีก3ใบเขาก็รับรู้รับทราบ นะอย่าว่าแต่สัตว์นรกอะไรเลยนะคะ นรกขุมไหนขุมไหนเขารับรู้รับทราบได้นะคะรับรู้ได้ ยิ่งใครที่เป็นเปรตเนี่ยนะคะที่มีจิตเปรตเนี่ยมันจะได้รับอานิสงส์ในการที่เราแผ่เมตตาหรือ กรวดน้ำไปให้นะคะกรวดน้ำ นะ อธิษฐานจิตอะไรก็แล้วแต่ แล้วจิตถ้าพูดที่สื่อกันได้เนี่ย นะมันก็จะได้รับง่ายขึ้นเหมือนคลื่นระนาบเดียวกัน คลื่นค่ายเดียวกันนะคะ นะคลื่นอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันค่ายเดียวกันนะมันจะดึงดูดกันมันจะเสถียร นะมันจะ ชัดเจน นะคะเสียงกับภาพมันก็จะตรงกัน <coughs> ถ้าคลื่นไหนที่มัน ต่างคลื่นต่างระนาบกันเนี่ยสูงสูงต่ำต่ำเนี่ย เดี๋ยวภาพอีกอย่างหนึ่งเสียงอีกอย่างหนึ่งก็มีเป็นอย่างนี้ภาพเบี้ยวเบี้ยวบิดบิดก็มีเสียงตะกุกตะกักก็มีนี่แหละ เช่นเดียวกันนะคะใครที่มีระนาบจิตเดียวกันนะคะถ้าระนาบ อริยะแล้วเนี่ยจะอริยะ ของโสดาบันสกิทาอนาคาหรืออรหันต์ก็แล้วแต่ จะจูนกันได้เลยนะคะจะจูนกันได้ ผู้ที่จิตอรหันต์ก็จะรู้จิตวาระจิตของอนาคามีสกิทาคามีและโสดาบัน รวมถึงไปรู้จิตปุถุชนด้วยว่าเขา อยู่ใน ทุคติภูมิแบบไหนหรือสุคติภูมิแบบไหนก็จะรู้หมด นะ ผู้ที่สกิอนาคามีก็จะไปรู้ถึงจิตสกิทาคามีโสดาบันและก็จิต ที่เป็นมนุษย์นะคะที่เป็น เทพเทวดาที่ชั้นต่ำลงมานี่แหละคือผู้ที่ระดับจิตอริยะชั้นสูงเนี่ยจะรู้ จะเห็นจะประเมินขอบข่ายที่ อริยะชั้นต่ำถัดลงมาได้นะถึงชั้นต่ำที่สุด ถึงอบายภูมิ นะฉะนั้นผู้ที่โสดาบันก็จะไม่สามารถจะไปรับทราบจิตของพระอรหันต์ได้แต่เรียนรู้ได้ฟังได้ เข้าใจได้แต่ไม่ได้รับรู้สภาวะความรู้สึกตรงนั้น เพราะว่าต้องเจอด้วยตนเองมันจึงจะ รู้สึกจะรับทราบระนาบกันนะ แม่จึงสังเกตเห็นว่า ไม่ว่าสังคมที่ไหนนะจะเป็นวัดจะเป็นบ้านหรือจะเป็นกลุ่มหน่วยงานต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นจิตของชาวโลกที่ กำลังนะคะศึกษากำลังฝึกหัดขัดเกลายังไม่เสถียรกัน นะพอไม่ถูกใจหรือไปได้รับกระทบกระเทือนทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็จะขึ้นเลยจะมองหาเหตุหาผลจะมองหาคนทำจะมองหาเรื่องให้เข้ามาอธิบายให้เข้ามาชี้แจงอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้นะคะชาวโลกมันยังอยู่ในโลกียะ แต่ถ้าผู้ที่อยู่ในโลกุตระเนี่ยมันซึ่งก็หายาก ในวัดหนึ่งเนี่ยอาจจะมีสักคนหนึ่งสองคน หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้บางวัดจะไม่มีเลย มันก็จะทำให้อยู่แบบโลกโลกไปนะอยู่แบบโลกียะ นะไม่ได้คิดที่จะจริงจังจริงจังก็เฉพาะทำวัดเช้าเย็นมีอยู่แต่จะจริงจังดูภายในจะไม่ค่อยมี เพราะว่ายังไม่เข้าใจ ถ้ามีผู้นำที่เข้าสู่กระแสอริยะแล้วเนี่ยก็จะถูกกระตุ้น นะถูกกระตุ้นนะถูกตอกย้ำซ้ำเตือนว่าจะต้องมานั่งภาวนาดูในกายในจิตตนเองให้มาก มากกว่าจะอยู่ดูภายนอก นะบางรูปบางนามบางสำนักก็จะ สวดมนต์จริงจังเลยไม่ได้ดูภายในนะแต่ว่าสวดมนต์จิตส่งออกที่ตัวหนังสือไปที่หน้าหนังสือหน้ากระดาษ เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง10มันเกินไปนะคะเพราะว่ามันจิตส่งออกตลอดเวลาไม่ได้เห็นเวทนาข้างในเลยนั่งนานย่อมเกิดทุกเวทนาจิตใต้สำนึกมันบันทึกไว้เลยไม่พอใจแน่นอนนั่งนานเจ็บหลังเจ็บเอวเจ็บปวดโน่นเจ็บปวดนี่เพราะว่าไม่ทันอุเบกขาเพราะตามันไปจ้องอยู่ตัวหนังสือ นี่ถ้าสำนักไหนสวดมนต์นานเนี่ยมันก็จะทำให้ กิเลสหรือสังขารนะ สร้างใหม่เอาไปกินหมดเลยนะ สมาชิกที่อยู่ในนั้นก็ทำให้เสียเวลา ฉะนั้น จงภาวนานะคะจงภาวนาให้อยู่กับตัวเองให้มากที่สุด อย่าไปเอางานอะไร ในชีวิตประจำวันมาให้คนกังวลยิ่งช่วงกลางวันเนี่ยถ้าเรามากะเกณฑ์ให้กันทำงานช่วงกลางวันไม่ดี อากาศร้อนด้วย นะจิตใจย่อมต้องการความสงบสุขต้องอยู่ภายในอยู่ ที่ปลีกเล้นที่สงบสงัดจากผู้คน ทำงานต้องรวมกันต้องพูดต้องคุยต้องตะเพิดใส่กันกระแทกใส่กัน คนหนึ่งพูดมาอีกคนหนึ่งไม่พอใจก็จะขึ้นเสียงนะคะ แม่เห็นมาทุกที่เลย นะที่นี่ก็มีนะคะ แต่หลวงพ่อที่นี่จิตท่านก็เข้าสู่ความสงบนะคะความสงบอยู่วิเวก นะของหลวงพ่อนี่อยู่ในความสงบอยู่ในความวิเวกอยู่ใน ขั้นอริยะอยู่ แต่ สมาชิกที่อยู่ในนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยเสถียร นะ อารมณ์ขึ้นกันทุกคนเลยนะคะถ้าไม่ถูกใจก็จะออกปากเลยเงี้ย ไม่ถูกใจก็ออกปากเลยเนี่ยนะตะคอกมั่งตะเพิดนั่งเหน็บแนมส่อเสียดอะไรวจีกรรม อันตรายมากบางคนก็เพ้อเจ้อ บางคนก็ส่อเสียดบางคนก็เหน็บแนมนะคะประชดประชัน นี่แหละมันทำให้ ลืม กายลืมจิตตัวเองนะคะเพ่งโทษคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มันทำให้ป่วยนะ พวกเรา ผู้ที่จิตส่งออกตลอดเวลาเนี่ยทำให้ป่วยนะ ฉะนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มาสวดมนต์ต้องส่งจิตอยู่ภายในด้วยถ้าจำบทสวดมนต์ได้ก็สวดไปปากให้มันสวดไปแต่จิตและสติต้องอยู่ภายใน อย่าไปเน้นตัวหนังสือมาก ผิดบ้างถูกบ้างไม่เป็นไรแต่ขอให้จิตอยู่ภายในอยู่กับ ขันธ์ห้านี่แหละรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่นะใครชอบสวดมนต์นะ อย่าไปเอาจิตเพ่งไปที่ตัวหนังสือมากให้อยู่ข้างในนี่มากๆส่งจิตออกนะคะถ้าอยู่กับตัวหนังสือตลอดเวลานี่ส่งจิตออก จิตสร้างสังขารใหม่เลย สร้างสะสมไว้ในจิตใต้สำนึกทำให้มาผุดมาเกิดอยู่เรื่อยๆไม่มีดับ ไม่นิโรธนะคะไม่อิสระ ฉะนั้นผู้ที่จะสวดมนต์ก็สวดพอประมาณนะ ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือพระรัตนตรัยเสร็จแล้วก็แผ่เมตตากรวดน้ำเช้าเย็น ก็พอดีพอเหมาะ ไม่ต้องไปเอาบทโน่นบทนี่มาสวดอีกนะคะ อันนั้นให้เป็นเรื่องเฉพาะตัวไปเฉพาะตนไปใครอยากสวดเพื่อไล่ โรคภัยไข้เจ็บภูตผีปีศาจก็ไปสวดเอง คนที่เขาอยากจะอยู่ภายในเขาก็อยากจะอยู่ภายในเขาไม่อยากจะสวด มันก็เป็นการฝืนใจฝืนความรู้สึก ตรงนี้ที่นี่ก็เริ่มปรับแล้วนะซอฟๆลงบ้าง ซอฟๆลงบ้างแล้วนะคะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง นะ ถ้าจะปรับอีกนิดนึงนะคะบทที่ไม่สำคัญอะไรก็ไม่ต้องนะ นอกนั้นเราก็นั่งกรรมฐานกันจะดีแล้วก็ไม่ให้เกินชั่วโมงนะพูดสวดมนต์เนี่ยถ้าเกินชั่วโมงไปเนี่ยร่างกายของเรา มันยิ่งเราส่งจิตออกเนี่ยร่างกายสะสมสังขารทำให้อันตราย ต่อผู้ที่ นั่งสวดมนต์อยู่อันตราย นะแขนขาอะไรมันจะเกิดความชาความอะไรมันจะสะสมสังขารใหม่ขึ้นแทนที่มันจะโล่งโปร่งเบาสบายมันจะทำให้ เป็นเขาเรียกว่านิ้วล็อกหรือหัวเข่าล็อกแขนล็อกไปนะ ฉะนั้นต้องอยู่ในเวลาพอประมาณนะอยู่ในความพอดีอย่าให้เกินอย่าให้สุดโต่ง ใครที่เป็นผู้นำสวดหรือสร้างกฎเกณฑ์เหล่านี้ก็ต้องดูนะคะดู แล้ว พอเราไม่ได้สวดมนต์เราจะต้องนั่งเจริญภาวนานะ ต้องนั่งดูภายในต้องทำให้ถูกต้องด้วยนั่งเป็นกลุ่มเป็นหมู่นี่แหละได้ จากนั้นก็แยกย้ายไปทำส่วนตัวช่วงที่อากาศร้อนๆนี่ไม่ควรจะไปรวมกันเยอะๆมันร้อนนะคะไอตัวของแต่ละคนนี่โอ้โห เป็นเตาปฏิกรณ์ปรมาณูดีๆนี่เองนะคะนั่งใกล้กันก็ร้อนเหงื่อชุ่มตัว ช่วงร้อนต้องดูต่างคนต่างอยู่ต่างคนปลีกวิเวกไปอยู่ตามใต้ต้นไม้ตาม ติดกับแม่น้ำตาม ใต้ถุน อาคารใต้ถุนตึกใต้ถุนถ้ำอยู่ในหลืบในถ้ำอะไรกันได้ มีน้ำตกมีอะไรที่ ทำให้เราพอได้ สูดเอาอากาศตรงนั้นก็จะดีนะคะนี่แหละอย่างแม่ก็หลบร้อนนะคะหลบร้อนปลีกวิเวกมาท้ายสวน ใครมาหาแม่ก็มาข้างหลังนี้ได้นะคะ แม่ก็กวาดใบไม้ที่หน้าลาน ใส่รถเข็นมาเอามาเทถมๆกัน นะคะเอาน้ำรดให้มันชุ่มแล้วก็ ปูด้วยเสื่อเก่าๆนะคะปูทับด้วยพรม นะพรมนี้ก็ทำให้ร้อนเหมือนกันนะคะ แต่ก็เอากันพวกมดแมลงที่นี่มดเยอะ แต่ก็กันยากนะคะไม่ค่อยกันไม่ค่อยได้ เราก็ไล่มันไปเอานะคะ ถ้าเราไม่บี้ไม่แบนมันก็ไม่กัด ถ้าเราไปนั่งทับใส่มันหรืออะไรกันมันก็กัดอยู่ได้นะ แต่ก็ไม่แน่บางทีไต่ขึ้นมาก็กัดเลยก็มีไต่ขึ้นบนศีรษะกัด มีตุ่มมีอะไร <laughs> ก็เป็นการทดสอบจิตใจไป ค่ะลูกๆทั้งหลายอยู่กับปัจจุบันนี่นะ สูดลมให้รู้สึกเลยให้รู้สึกลม มันร้อนมันเย็นมันอะไรให้มันรู้สึกตัวขึ้นมานะ ร้อนก็ให้รู้เย็นก็ให้รู้เจ็บก็ให้รู้อึดอัดก็ให้รู้ สังขารมันจะไม่สะสมมันจะไม่ปรุงแต่งมันจะทำให้กำจัด หมดไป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 นะคะมันจะหายไปมันจะระเหิดไประเหยไป นะมันจะหายไปแบบไหนก็แล้วแต่มันก็ไม่อยู่กับเรา นี่นะมีลูกคนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นแม่ละไมนี่แหละ ไปปฏิบัตินะเพิ่งออกมานี่นะ พอเกิดทุกข์ทรมานก็ เพื่อนเอ๋ยอย่าอยู่กับเรานาน รีบไปซะเราจะส่งวันนี้เราจะยิ้มส่งว่าอย่างนี้นะพูดกับความเจ็บปวด อย่ามาอยู่กับเรานานนะว่าอย่างนี้นะพูดน่ารักมันดีมากเลยเป็นการตะล่อมจิตนะให้จิตเนี่ยไม่โกรธ มันก็ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พอเจ็บตรงไหนนะวิธีแก้ไขนะสูดลมเข้าให้เต็มเนื้อเต็มตัวนะคะทุกอนูของร่างกาย ให้มันเป็นเรดาร์นะจิตเป็นเรดาร์ให้เป็นรับรู้ตั้งแต่ศีรษะกลางกระหม่อมถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าทั่วอนูทุกร่างกายแล้วก็สูดลมเข้าแมวท้องยกตัวขึ้น พอหมดแล้วเต็มแล้วก็ ดันลมออกไปนะคะให้มันออกทุกรูขุมขน แล้วก็สูดใหม่ แล้วก็ปล่อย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 ทำลมช้าลมเบา ก็ได้ ทำลมยาวลมหนัก ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ให้เรียนรู้ ลมหายใจทุกแบบทุกชนิด นะมันจะมาแบบไหนไหมไหนเราก็ทำได้ มดมากัดละ สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออก สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อยลมออกทำเช่นนี้นะคะทำตลอดเวลาแล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในร่างกายขณะที่ทำนี้มันจะทุกข์ทรมานมันจะเจ็บปวด โดยเฉพาะหัวเข่าหรือที่เรามันขาพับนั่นแหละมันจะเจ็บไวขึ้นแต่ร่างกายส่วนอื่นๆที่มันไม่ได้พับไม่ได้งอมันจะเจ็บช้าก็หน่อยเจ็บช้าเจ็บทีหลัง แต่ที่มันพับๆเนี่ยมันจะเจ็บก่อนเจ็บก่อนนะคะที่จริงมันต้องเจ็บทุกที่อยู่แล้ว อย่าไปอ้างว่ามันพับ ตรงพับเนี่ยมันจะขึ้นไวเท่านั้นเอง นะคะ แต่มันก็ดับไปนะไม่ว่าทุกที่ส่วนไหนของร่างกายก็ดับไป อยู่กับปัจจุบันนะคะลมหายใจนี่แหละ หูเราจะได้ยินเสียงวิ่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 งนะได้ยินไหม เสียงเหมือนจักจั่นนะไกลๆเสียงจิ้งหรีดไกลๆหรือเสียงแก้วแผ่นบางๆ มัดแขวนไว้บนอากาศแล้วก็ลมมันพัดมันดังวิ่งวิ่งวิ่งใสๆเย็นๆมันเป็นอย่างนั้นนะอันนี้เสียงภายใน อันนี้คือเสียงภายในถ้าอยากรู้นะทดสอบด้วยการอุดหู กดเข้าไปแน่นๆนะ เนี่ย ถ้าเรายังได้ยินเสียงอยู่เสียงภายใน ถ้าเรากดเข้าไปในหูแล้วแน่นที่สุดแล้วยังมีเสียงอยู่นั่นคือเสียงภายในลูกทดสอบแล้วยังอันนี้คือสติของเรารู้เลยนะสติเขาอยู่กับในร่างกายละ โสตวิญญาณเราอยู่ทำงานละนะ ส่วนอื่นๆก็ทำงานด้วย เสียงวิ่งวิ่งวิ่งนะ แต่ถ้าเราอุดแล้วหายไปนี่แสดงว่าเสียงข้างนอก เสียงนกเสียงกาเสียงหมาเสียงแมวทั้งหลายเนี่ยถ้าเราอุดแล้วมันจะหายไปแต่ถ้าเป็นเสียงภายในดินน้ำลมไฟเสียงการทำงานของต่อมเซลล์ข้างใน เสียงการทำงานของขันธ์ห้ามันจะดังวิ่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 งอุด อุดยังได้ยินเลย เนี่ย แม่ได้ยินอยู่เลย เนี่ย เสียงเหมือนเดิมเลยนะคะอุดจนแน่นแล้วมันยังเหมือนเดิมเนี่ยเสียงภายในแม่ก็ได้ยินอยู่ตลอดเวลา เพราะจิตและสติมันอยู่ภายในขณะแม่พูดแม่ก็ต้องเห็นภายในด้วย รู้ข้างในด้วยนะคะ นี่เขาเรียกว่ารู้ในด้วยรู้นอกด้วยรู้นอกก็คือสั่งงานได้พูดได้ รู้ข้างในคือรู้ความเปลี่ยนแปลงขึ้นในขันธ์ห้าทำงานรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันเป็นทำงานของจิตนี่แหละนี่จิตทำงานอย่างนี้ นะคะ แม่ก็ได้พูดคลิปก่อนหน้านี้ว่าจิตทำงานอย่างไรเป็นคำถามของลูกคนหนึ่งนะคะนี่แหละ วันนี้ก็ ลูกก็ จะได้ เข้าใจชัดเจนเพิ่มเติมขึ้นว่าจิตมันทำงานอย่างนี้เองนะคะมันจะอยู่ในลักษณะของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ไม่ใช่จิตเป็นดวงดวงลอยไปลอยมาอย่างนั้นอันนี้เขาจินตนาการเป็นลูกแก้วนี่นะจินตนาการ นะจะเห็นจริงหรือจะเห็นอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก แต่ <coughs> รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันอยู่ภายในแล้วนะ มันเป็นของจริงเลย นี่ได้ยินเสียงนี่คือนกนะคะเสียงภายนอก นี่เสียงข้างนอกนี่ก็เยอะนะคะมีนกเป็ดน้ำเนี่ยสระน้ำหน้าข้างหน้าแม่นี่ก็มี ลอยน้ำเล่นกันอยู่นั่นน่ะ ถ้าเรา มีเสียงเราเขาก็หายไปถ้าเราเงียบๆเขาก็ออกมาเป็นเป็ดนะคะเหมือนเป็ดเลย เรียกว่านกเป็ดน้ำ ร้อง บางทีเหมือนแมวเลยนะคะเวลาร้องเหมือนแมวทะเลาะกันเลย แม่บางทีก็ตื่นมาเอ๊ะดึกๆครึ่งคืนแมวที่ไหนมาทะเลาะกันนึกว่าไอโล่ <laughs> นึกว่าเจ้าทาโร่ <coughs> เจ้าทาโร่ก็ลงมาใต้ต้นไม้แถวนี้แหละอยู่กับแม่นี่แหละเพราะอยู่ข้างบนร้อนโอ้ยไม่ได้เลย อยู่บนกุฏิเนี่ยแม่เหงื่อเป็นเม็ดเลยนะ เป็นเม็ดเหมือน เอาน้ำราดตัวเลยไหลลงมาเป็นเม็ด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 เลยเหงื่อ ค่ะคิดว่า คลิปนี้นะมีประโยชน์นะคะการทำงานของจิตอะไรก็แล้วแต่นะคะจิตจะอยู่กับปัจจุบัน ถ้าเป็นอดีตไปอดีตแล้วไปแล้วทำอะไรไม่ได้หรอกแต่เรามาปรับปรุงปัจจุบันอนาคตมันยังมาไม่ถึงอนาคตนะยังมาไม่ถึงนะ เราอยู่กับปัจจุบันนี้แหละ นะ เรา ชำระ อนุสัยกิเลสที่เราทำเมื่ออดีต ชำระกรรมชำระเวรชำระสิ่งที่เราทำเมื่ออดีตมาแล้วเนี่ยชำระขณะที่อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันนี้เราได้ชำระอดีตนะชำระกรรมชำระเวรชำระหนี้สิน ชำระบาปอกุศล ไปทำอะไรกับใครก็แล้วแต่ ไม่อยู่ในศีลห้านี่แหละ เราก็มาชำระขณะปัจจุบันสูดลมกลั้นลมปล่อยลมสูดลมกลั้นลมปล่อยลม มันจะได้ชำระไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าแก้กรรมอดีตได้นะ อดีตเราไม่ย้อนไปหรอกนะเราอยู่กับปัจจุบันนะเจริญอานาปานสติสิ่งที่เป็นอดีตมันจะผุดดับ ผุดดับ ผุดดับสัญญาเก่าๆผุดขึ้นมาจากจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกอยู่ทุกส่วนของร่างกาย ผุดขึ้นมาก็ดับไปเกิดขึ้นมาก็ดับไป ปวดขึ้นมาก็ดับไปร้อนขึ้นมาก็ดับไปเย็นขึ้นมาก็ดับไปอึดอัดขัดเคืองดับไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นละหายมึนหัวเดี๋ยวเป็นละหาย เจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บอะไรทั้งหลายเจ็บแล้วมันก็หายนี่แหละ แก้กรรมเก่านะคะ กรรมใหม่นี่เราไม่ทำแน่นอนกรรมอกุศลใหม่นะเพราะว่าเราอยู่กับเจริญอานาปานสติมีสติกับลมหายใจ แล้วมันจะไม่ได้สร้างกรรมใหม่เลยมีแต่กุศลกรรม กุศลกรรมก็คือศีลสมาธิปัญญามันจะแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นเกิดอินทรีย์ห้าพละห้ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเข้าสู่เส้นทางโพธิปักขิยธรรม37หรือองคุณการตรัสรู้นะคะเหล่านี้แค่อยู่กับอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ แก้กรรมเก่าได้ไม่สร้างกรรมใหม่นี่นะ ใครบอกแก้กรรมไม่ได้ ถ้าแก้ไม่ได้คือไม่ได้ปฏิบัติ แก้ไม่ได้แน่นอน ไม่ได้มาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานี่ก็จะแก้ไม่ได้ แต่ถ้าใครมาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม สูดลมเข้าอั้นไว้ปล่อย สูดลมเข้ากลั้นไว้ปล่อย ทั้งเวลานั่ง เวลานอน เวลายืน เวลา ทำกิจกรรมทั้งหลาย จะกินจะอะไรอยู่ในห้องน้ำก็ทำได้ จะออกร่างกายโยคะแกว่งแขนแกว่งเนื้อแกว่งตัวอะไรก็แล้วแต่ ก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลมได้ ทำได้ทั้งนั้นเลย ทำตามจังหวะลมหายใจ แล้วก็ได้ออกเหวี่ยงไป จะหมุนแบบไหนก็แล้วแต่ ให้ใช้จังหวะลมหายใจ และมันจะได้ผลนะ ร่างกายและจิตใจพัฒนาไปพร้อมกัน นี่เขาเรียกว่าเจริญภาวนามยปัญญา แล้วลูกจะอิสระจากทุกข์แน่นอนค่ะ ขอให้คลิปนี้จงมีประโยชน์ต่อลูกๆทั้งหลาย พอสมควรนะคะ จงเจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากัน อยู่ไกลไปหน่อย